ก็เป็นสำหรับใน part ของภาพยนตร์เนี่ยเป็นเรื่องแรกครับ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะความรู้สึกผมก่อนที่จะไปถ่ายเนี่ยผมรู้สึกกดดันเหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่รู้ว่ารูปแบบการถ่ายหนังกับละครมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าด้วยทุกๆคนคือเป็นมืออาชีพมาก แล้วก็เวลาเราติดขัดอะไรตรงไหน ทุกคนก็คอยช่วยตลอด
พี่ฟอร์มกดดันไหมคะกับการต้องมาเล่นกับปรมาจารย์มาเล่นกับคนที่เป็นชั้นครูอะไรแบบ
กดดันไหมเหรอครับ จริงๆต้องบอกว่า หลังบ้านทุกๆคนคุยกันตลอดอยู่แล้วด้วยครับ แล้วก็พอเขา ให้โอกาสเราในเรื่องนี้เราก็แน่นอนมันมีความกดดันอยู่แล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสบายใจกับการทำงานกับพวกเขามากกว่า
ทีมเขา support เรายังไงอ่ะหมายความว่าเรากังวลอยู่ว่าเราจะเล่นได้หรือเล่นไม่ได้สำหรับระหว่างหนังซีรีส์มันต่างกันอยู่อะไร
คือต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือแล้วแต่ผู้กำกับ จะส่งบทให้เราด้วยครับ บางที ที่ส่งให้เราอ่านเนี่ยอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเวลาหน้างานเขาคิดอะไรได้อะไรเงี้ยครับเขาก็จะพลูออกมาหมดเลยแล้วซึ่งเราก็แค่ไปตามเขาให้ได้แค่นั้นเองครับ
หน้าเส้นอีกอย่าง เราตามทันไหมตามทันไหม
ตามทันไหมก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับเพราะว่าคือผมเองก็ไม่ใช่ตลก100%อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็คอยเก็บวิชาจากพี่ๆเขาตลอด
อ่า อ่าฮะ อ่า
อ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายค่ะฝากหน่อยกับหนังเรื่องนี้กับผลงานของตัวเองเรื่องแรก
ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ24 กรกฎาคมนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับนาครักมากมาร์คมากครับก็ฝากละคร ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยครับผม
ซันขออนุญาตถามถึงเรื่องความรักของเรื่องของซันค่ะ
ครับ
กับข่าวดีของเขาเราได้ทราบข่าวเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีการแสดงความดีใจส่วนตัวไปแล้วด้วยครับแต่ว่าผมสำหรับผมนะผมว่าความรักมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอแต่ว่า ตื้นลึกหนาบางเนี้ยผมไม่ทราบจริงๆครับยังไงก็อยากให้ไปถามเจ้าตัวเองด้วยครับ
เป็นเพื่อนกันเซอร์
ใช่นะครับ
เรารู้ก่อนไหม
จะมีการเซอร์ไพรส์อะไรกัน
ผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่รู้เหมือนกันใช่ครับคือเขาเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยใช่ครับ
เออ รวมทั้งเราด้วย
เราด้วยครับ
เออ
ใช่ครับแต่ก็รู้สึกว่าความรักของเขาสองคนก็ดูแบบน่ารักดีอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีความกังวลไหมว่าจะมีผลกระทบกับการทำงานของเราไหมในฐานะทำงานคู่มาด้วยกัน
ส่วนตัวผมอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ผมว่าจริงๆถ้าเกิดคนติดตามศิลปินจริงๆก็น่าจะแยกแยะได้ครับระหว่างเรื่องส่วนตัวเรื่องงานอะไรครับ
จริงๆฟอร์มกับซันคุยกันบ่อยแค่ไหนกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละ
ขอจนสอบไม่ได้แล้วพี่
จริงๆแล้วก็คุยกันเกือบทุกเรื่องเหมือนกันนะครับใช่แต่ว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยก็คือต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยครับซึ่งผมก็มีหน้าที่ของผมด้วยน้องเองก็
ขออยู่นั่นน่ะ เดชั่นมีปัญหาเรื่อง
มีหน้าที่ใหม่ที่ว่าต้องรับผิดชอบเนี่ยครับซึ่งการคุยกันก็ยอมรับว่าอาจจะน้อยลงแต่ว่าไม่ได้ไม่คุยกันเลยนะครับก็คุยกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เรามองว่าเขาเป็นคู่รักแบบไหนน่ารักหรือว่ายังไงคะ เท่าที่เราเห็น เออที่เราเห็นเท่าที่เราสัมผัสได้
ผมว่ามันก็เป็นความรักของคนคู่หนึ่งครับ
อ่าอ่า
ใช่ของคนคู่หนึ่งผมไม่ได้มองว่า น้องเป็นศิลปินหรือว่าพี่แพรวพราวเองเป็นหมอลำแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยผมมองแค่ว่า คนสองคนถ้าเกิดว่ามันมีความรู้สึกดีซึ่งกันและกันแล้วก็คุยกันแล้วถูกคอผมก็ว่ามันก็ไม่แปลกที่จะรักกันได้ครับ
เออ
เราไม่ได้มองว่ามันเร็วไปหรือว่ามันยังไงใช่ไหม
เออ
เหมือนเขาเพิ่งจีบกันอะไรอย่างนี้
สำหรับ อ๋อ
เร็วไปไหม
สำหรับ ผมเหรอผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าหลายๆคู่บางคนก็คุยกันแล้วรู้สึกว่า อยากจะคบเลยก็มีหรือว่าบางคนคุยกันเป็นปีแล้วยังไม่ได้คบมันก็มีครับ
อ่า อ่า
ผมว่ามันอยู่ที่การคุยกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขาสองคนครับเราไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขามีความรู้สึกยังไงเขาคุยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกคนสองคนเนี่ยเราห้ามไม่ได้
ได้มีไปแสดงความยินดีแล้วหรือยัง
ใช่ครับส่วนตัวใช่ครับ
เอาแล้ว
อยากมีกับเขาบ้างไหม
ไอ้นะครับ
อยากมีกับเขาบ้างไหม
แต่งงานนะครับ
ไม่หมายถึงว่ามีแฟนเนี่ย
โอ้ผมแต่งหน้าหายหยาก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยแต่งงานนะใช่ครับ
อ้าวทำไมอย่างนั้นเออเรารู้
เดี๋ยวฝึกแต่งหน้าให้ดีๆก่อนแล้วค่อยแต่งงาน
หลายคนมองว่าคู่นี้เขาเป็นคู่รักคอนเทนต์แต่ส่วนตัวเราก็ยืนยันว่าเขาคือเป็นคู่แบบจริง
ส่วนตัวผมใช่ไหมครับ
เออถ้าที่เรามอง
ผมว่ามันควรจะจริงแล้วนะพี่ตอนเนี้ยใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกผมก็นึกว่าอาจจะจิ้นกันเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่ามาถึงขนาดนี้แล้วเราก็ต้องเปิดใจยอมรับแล้วว่ามันคงเป็นเรื่องจริง
อ่า
ตลอดเวลาที่เราเห็นคู่เนี้ยเขาเป็นยังไงบ้าง
ตลอดเวลาจริงๆผมได้มีโอกาสร่วมงานด้วยเพราะว่าทาง Workpoint มีคอนเสิร์ต Workpoint on Tour ครับผมได้มีโอกาสได้เจอหลังเวทีหน้าเวทีอะไรก็คือแบบนั้นเลยครับ
อ่า อืม
ใช่
เพื่อนเรารู้ไหมว่ามีกระแสอะไรแบบนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนเรา
เพื่อนเราใช่เขารู้ไหมว่ามีซันเขารู้ไหมว่าแบบ
หมายถึงเพื่อนเรา
มีกระแสแบบนี้ด้วยว่าเออเป็นคู่รักที่แบบ คอนเทนต์ไหม
เขาน่าจะทราบนะครับน่าจะทราบผมว่าเขาทราบทุกเรื่องครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเจ้าตัวของการที่ได้รับ
แบบ
ดราม่าหรืออะไรต่างๆหรือว่ากระแสตอบรับเนี่ยผมว่าเจ้าตัวรู้หมดแหละรวมถึงผมเองผมก็อาจจะรู้ในหลายๆเรื่องแต่ว่า
อ่า
ผมว่ามันอยู่ที่เราจะเลือกโฟกัสหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตัวเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยครับใช่ถ้ามัน
อืม
แล้วมีพูดคุยอะไรกันหลังเวทีเรื่องนี้บ้างไหมเรื่อง
เรื่องกระแสเนี่ย
เอาจริงๆถ้าเกิดเรื่องลึกๆเลยผมไม่ได้คุยเลย
กระแส
อืม
ใช่เพราะว่าผมก็เคารพการตัดสินใจของน้องเขานะใช่ครับมันก็เป็นความรู้สึกของน้องเขาเราไม่รู้ว่าเราจะไปพูดอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า
พอมีความรักก็ดูสดใสขึ้นไหมคะ
เขาใช่ไหมครับ
เอา
เขาว่าสดใสผมห่อเหี่ยวเลย
อ้าวเราก็มีบ้างสิเราก็มีบ้างสิ
ไอ้นะครับ ก็บอกกับเราผมแต่งหน้าให้หายเขียวก่อน
ตอนนี้ก็ดีแล้ว
ทำงานก่อน
รอแต่งได้ไง
เออ
ของขวัญแต่งงาน
เออ
ของขวัญ ฮะ ของขวัญเลยผมยังไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าคงจะมีเซอร์ไพรส์บ้างแหละ
เออเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับ
อ่า
เออ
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 ครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ insert แบบหล่อๆใส่
อ่ะหนูอ่ะหันมาฝั่งนี้ถ่ายรูปลูกครับผมหนึ่งสองสามอีกทีนึงครับผมลูกหนึ่งสองสามโอเคอ่ะอินเตอร์ตรงกลางลูก
เขาบอกให้เขาแต่งหน้าตัวเองไม่ใช่หน้ามึง โอ้ย
เขาแต่งเออ
ฟอร์มลูกมาตอนนี้นะดีๆนะ
เจ็บเจ็บหอม
ชงเก่งนะมึงอ่ะ
แต่พี่แต่งหน้าไม่หยานะพี่แต่งหน้าเก่ง
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มึงต้องบอกว่ามึงแต่งให้ได้
เดี๋ยวพี่แต่งให้
เออนั่นแหละ
อ่ะกล้องลายเสือลูก
รอบนะอีกรอบนะหนึ่ง
เปิดตรงกลางลูกอย่าเพิ่ง